เราเราตึกแก้วโยกเออบ้างเออ
บ้านกรวดเออโซนเรานะบ้านกรวด
คุณชัย
ตะโกนชัยพระประชัยกระสังไปที สูงซ้ายสูงซ้ายสูงสูงเอ้ยสูง
อาแต่ก่อนมันจัดเป็นสีเป็นอันนี้เด้อ
เป็นโซนครับเป็นโซน
นั่นแหละแต่อันนี้มันเป็นหาสุขแต่เขา มาอย่างนั้น
อ๋อเหรอ งั้นก็ไม่รู้แต่ว่า บอลฟุตซอล ไอเนี้ยเห็นเห็นว่า
เราไม่ต้องเล่นเราเล่นฟุตซอลสิบเอ็ด
ครับ
นายเจอแน่แน่
เห็นว่า โมโมเยี่ยมจะจะพาทีมมาอุ่นเครื่องกับ ผู้อาวุโสนะ ทีมอาวุโสผมใส่เสื้ออาวุโสผม
มาเยี่ยมไหนเยี่ยมปุ๊นะ
เยี่ยมนางรอง
อ๋อ มาเยี่ยม นางรองเก่ง
ก่อนนั้นแหละได้แชมป์ปีที่แล้ว
อืมแพ้ประคำ
ทำได้ปลาเป้า
แพ้ประคำแพ้ประคำ
ผมก็โอ้ยบาทายจะนำลอยครับ
เออถ่ายก็ถ่ายไว้เอา
บาทายมันมือไม่ทาย
ถุยครับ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 ถุยแถม แหมพอจะถ่ายก็ถ่ายกันแล้วกันนะครับ
ถ่ายไรข้างบนฝ้า
อืม
มือติดเจาะ
ผมสีฟ้าเหรอ
ผมสีฟ้า
อันนี้เคยสีฟ้าที่ไหน
อ่ะสีฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้บอลน่ะนายเจอแน่แน่ เจือด
นิ่มๆไหมนิ่มๆ
น้องโอ้บัง
นิ่มๆหน่อย
มันอยู่
เจอ